สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับอย่างเจ้า ดอนโดนี่นะครับใครที่ได้ดูคลิปเปิดกาชาตู้แผนการร้าย rerun ไปแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่า ผมได้แค่เขา ที่เป็นตัวใหม่ตัวเดียวเองนะครับสำหรับดอนโดนี่นะตัวอื่นไม่ออกนะไอ้พวกมายุริแล้วก็ อารันคาอีกสองตัวเนี่ยก็ไม่ออกนะครับก็ออกแค่ดอนโดนี่ที่เป็นตัวใหม่ให้ผมตัวเดียวนะครับเราก็จะมารีวิวเขากันในวันนี้นะครับตัวเขาเนี่ย เป็นตัวละคร limited เนาะก็มาจากตู้นิยายนะครับเป็นตัวละครพิเศษนะครับเป็นตัวละครจากร่วมกับนิยายนะครับ ตัวละครเขาเนี่ยเป็นเผ่าอารันคานะครับสำหรับข้อมูลส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นเผ่าอารันคาเป็นตัวละครตีระยะประชิดหรือเรียกว่าตีสายสีแดงนะครับแล้วก็เป็นตัวละครธาตุสีแดงหรือเรียกว่าธาตุกำลังนะครับ ตัวละครเขาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าค่า เอ ที เค ของดอนโดนี่เนี่ยจะเยอะกว่าค่า เอส พี ก็แน่นอนเขาเล่นเป็นสายโจมตีปกติเป็นหลักนะครับค่า เอ ที เค ตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ด นะครับที่เขาเอามาให้ไอ้นี้ผมได้จาก คัมภีร์ห้าสิบหน่วยนะครับเลยเป็นแปดร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็คัมภีร์อันที่สองแนะนำให้เอาเป็นคิริคอนเนาะแล้วอันที่สามอันที่สี่จะเอาเป็นเลือดหรือจะไปเล่นเป็นสายผสมก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเล่นง่ายๆอ่ะก็เอาเป็นเลือด defense และอันสุดอ่าอันเกือบสุดท้ายเนี่ยเอาเป็น เอส พี ที่หลังก็ได้นะครับแล้วก็ท้ายสุด ให้เลือกเป็น เอ ที เค ปิดท้ายนะครับจะได้ทำให้ตัวนี้เนี่ยตีแรงดึงประสิทธิภาพการใช้งานของสายโจมตีปกติได้มากที่สุดนะครับแล้วเขาก็เป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยแน่นอนเขาสังหารบอสนะครับตัวเขาจะมีประโยชน์ในการลงดันกิวอย่างมากเลยสำหรับเจ้าดอนโดนี่นะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะตีบอส ได้แรงมากนะครับไอ้พวกหัวหน้าหน่วยในดันกิวเนี่ยก็เอาตัวนี้ไปเคลียร์ได้นะครับลิงก์ของเขาก็คือลิงก์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับก็คือลดความเสียหายที่ได้รับลงเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงที่สุดในเกมแล้วสำหรับลิงก์ลดความเสียหายนะครับ เราไปดูอุปกรณ์ที่ผมแนะนำกันนะอันนี้ลง พี วี อี แบบปกติเนาะพวกน้ำหงน้ำหอมผมจะใส่เป็น เพิ่มความเสียหายของท่าโจมตีปกติให้หมดเลยนะครับแล้วก็ออฟลองเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมเอาเป็นพลังโจมตีนะครับ ถ้าเกิดเอาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จะดีที่สุดนะครับแต่ว่าเจ้าเหยื่อล่อฮอลโลของผมเนี่ย มันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่ออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เท่าที่มีไปก่อนส่วนลิงก์ตัวละคร ผมไม่มีเรื่องของน้ำหอมนะครับผมก็เลยจะใส่เป็นลุงซันเงสึสามตัวด้วยกันนะครับถ้าเกิดผมมีเรื่องลิงก์ของน้ำหอมมาเนี่ย ผมก็จะใส่เป็นสีแดงที่บวกความเสียหายโจมตีปกติไปนะครับหรือว่าจะใส่เป็นถึกก็ได้นะครับปรับใช้แล้วแต่สถานการณ์เนาะถ้าเกิดอยากปล่อย auto ก็จัดเป็นถึกนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเล่นเองเน้นตีแรงเลยก็ ใส่เป็นโจมตีปกติให้หมดนะครับจริงๆโจมตีปกติให้หมดเนี่ยก็ปล่อย auto ได้แต่ว่าเพื่อความ safe เพื่อความชัวร์ก็ใส่เป็นลิงก์ถึกไปก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูรายละเอียดคุณสมบัติท่าโจมตีกันเจ้าดอนนี่เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า เขาไม่มีสถานะผิดปกติเข้ามาเกี่ยวเลยนะครับไอ้นี้คือค่อนข้างเป็นข้อเสียของเขาเพราะว่าเขาไม่มีสถานะผิดปกติมายุ่งเกี่ยวเลยนะครับอ่าแล้วก็บางคนถามผมว่าดูยังไงโจมตีสีฟ้าสีแดงให้มาดูที่ท่าอ่าคุณสมบัติท่าโจมตี แล้วเราก็ดูเลยว่าท่าไอไอ ไอคอนของเขาเนี่ยนะครับ ไอคอนการโจมตีของเขาเนี่ยมันเป็นสีอะไรนะครับถ้ามันเป็นสีฟ้าก็คือโจมตีไกลครับถ้ามันเป็นสีแดงก็คือโจมตีระยะประชิดเนาะน่าจะ เข้าใจกันแล้วนะครับต่อไป skill passive ของเจ้าดอนนี่เนี่ยก็คือไม่ติดเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาสามารถไปยืนแช่บ่อ ไฟฟ้าได้เลยโดยที่เขาจะไม่ติดเหน็บชาเลยนะครับ ability ที่เขาได้นะครับมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ อ่า ผมลืมดูอ่ะอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยปิดท้ายกันนะครับเดี๋ยวค่อยปิดท้ายไอ้สำหรับไอ้โจมตีปกติเราข้ามเป็นความเสียหายของ skill ก่อนนะครับดอนโดนี่เนี่ยได้ความเสียหายจาก skill เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มีลด cooldown ให้ด้วยนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีให้ทำไมวะหรือว่าท่าสองเขาเป็นท่าดูดอะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจนะครับน่าจะใช้กับท่าสองเดี๋ยวต้องไปดูในเรื่องของ gameplay นะครับอันนี้คือ ability ที่เขาได้นะอ่าเป็นลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีทีมปาร์ตี้แน่นอน ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้จะเล่นออนไลน์หรือจะเล่นคนเดียวก็ส่งผลหมดเลยนะครับเพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติให้อลันคานะครับที่ติดเนี่ยเผ่าอลันคา ที่เป็นธาตุสีแดงนะครับอ่าที่เป็นตัวละครสีแดงเห็นไหมตรงเนี้ย ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายโจมตีปกติของอลันคาสีแดงเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตการโจมตีปกติบวกหนึ่งแล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับเสียดายเขาไม่มียกเลิกกะอันนี้คือค่อนข้างน่าเสียดายนะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับเดี๋ยวเราไปดูขออนุญาตไปดู ability อันหนึ่งก่อนที่เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูก่อน พอใส่ของไปแล้วมันบวกเยอะนะครับ เพิ่มให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ความเสียหายโจมตีปกตินะครับเพิ่มให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณดูดีๆนะบางตัวเนี่ย ถ้าเกิดตรงเนี้ยลิงก์ของเขาเนี่ยมันเป็นเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาไปบวกทันทีเลยนะ อ่าเขาจะไปบวกทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูลิงก์เขาดีๆด้วยนะครับตรงรายการเนี่ยเขาจะมีบวกให้เราหมดแล้วนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ gameplay กันนะครับก็ จะไปลงน้ำหอมสีเขียวนะครับเพราะตัวละครเขาเป็นสีแดงเนาะแล้วก็ อ่าเร็วๆนี้นะผมเพิ่งได้เจ้าลิลูกะดอกน้ำหอมสีแดงมาจากตู้ฟรีนะครับที่ให้เปิดรายวันตู้เทศกาลที่ ตู้เทศกาลที่จะเปิดอ่าตัวละครจากเทศกาลรายวันนะครับผมได้ลิลูกะมานะครับก็ในที่สุดก็ได้สักทีแล้วก็ได้จากตั๋วฟรีด้วยนะครับคุ้มค่ามาก นี่ก็จะใส่ไปเลย ลิลูกะ โอเคนะครับนี่คือโฉมหน้าตัวละครดอกน้ำหอมสีแดง ทั้งหมดในเกมนี้นะครับมีด้วยกันสองตัวก็คือเจ้าโฮคุโตะแล้วก็ ลิลูกะนะครับ โอเคผมจะไม่ใช้ partner นะครับจะไม่ใช้เพื่อนโอ้นี่โคลอมบิด มาสกิม่วงเลยนะ ยิงทีขี้แตก <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเปิดจอยก่อนลืมเปิด โอเคเชื่อมต่อจอยละ ผมก็ไม่เคยเล่นเขาเลยนะเคยดู gameplay แล้วก็ลืมไปแล้วว่า gameplay เขาทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูโจมตีปกติก่อน โอเค skill หนึ่ง มันต้องตกใจเขาไม่ได้เน้น skill นะครับ skill สาม ทำไมผมถึงข้ามไป skill สามก่อนผมเชื่อว่า skill สองต้องมีอะไรดีนะครับ โอเครู้ละ โอเค skill สองนี่ดีเลยเป็น skill ดูดเข้ามานะครับทำให้ต่อยได้ โอเค เห็นไหมเวลา monster ที่มีการ์ดเนี่ย เราต้องใช้ skill เพื่อให้เขาการ์ดแตกก่อนนะครับถึงจะต่อยเขาเข้าเนาะ skill สองนี่คือดีนะเอามาดูด มันเป็น skill ที่เหมาะสมสำหรับสายโจมตีปกติอย่างมากเลย อุ๊ยโอ้โหโดน ไม่ทันมอง รำคาญพวกมุดดินจริงๆมา skill สอง เห็นไหมดูโอ้โหยังโดนอีก <laughs> อ่า ถ้าเกิดเรารู้สึกไม่ปลอดภัยก็ใช้ skill เพื่อ save นะครับเพราะช่วงที่เราใช้ skill เนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับอ่าช่วงที่เราใช้ skill เราจะไม่โดน damage แต่ยกเว้นในดันบอสนะ ถ้าบอสมันปล่อยเส้นมาแล้วเนี่ยไอ้ดัน raid boss อ่ะแล้วเราไปก่อยอ่าไปปล่อย skill เนี่ย แตกนะครับ <laughs> damage เข้าอยู่ดีนะครับ โอเคดูเข้ามา ถ้า skill สองเขาเนี่ยเป็นทั้งดูดแล้วเป็นทั้ง buff ด้วยเนี่ย จะดีมากเลยนะตัวนี้จะเก่งขึ้นเยอะเลย เสียดายคือเขาไม่มียกเลิกการ์ดเป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครที่อยู่ในยุคใหม่แล้วอ่ะเขาควรมียกเลิกการ์ดมาแถมให้แต่เขาไม่มีอันนี้น่าเสียดายจริง ทำให้ตัวนี้ เก่งนะมันก็ มันก็เก่งอ่ะมันเก่งอยู่ในหนึ่งระดับในระดับหนึ่งพูดผิดไม่ใช่ในหนึ่งระดับในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่สุด เสียดายในเรื่องของพวกยกเลิกการ์ดค่าพลังค่าพลัง ability อะไรทำมาค่อนข้างโอเคละแต่ขาดแค่หน่อยหนึ่งนะครับถ้ามียกเลิกการ์ดตัวนี้จะเก่งขึ้นอีกเยอะเลย เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะครับ
久々に高揚する闘争だ。存分に踊ろうではないか。
โอเคไม่มีความแรงหรอกเพราะเราใส่แชปปี้นะครับอ่ะแล้วก็ดูดแล้วก็ตีบอส เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของตัวละครตีปกตินะครับ
優雅ではないな。
ไม่ได้เน้นอะไรมากเน้นโจมตีปกติเป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นสกง skill เลย อ่า โอเคง่ายมากนะครับสำหรับเจ้าดอนโนนี่ก็จะสังเกตได้ว่าตัวเขาไม่แย่นะครับแล้วก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไรมากนะครับแต่ว่า เก่งสุดแล้วอะในบรรดาอารันคาสามตัวที่เป็น ในนิยายอะที่มาพร้อมเขาอะไอ้เจ้าคูฮอกับจิรุจินะครับน่าจะชื่อประมาณนี้ถ้าเกิดจำชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับตัวนี้คือดูดีสุดละในบรรดาไอ้สามตัวนั้นนะครับเจ้า ดอนโดนี่เนี่ย นะครับ ก็
行くぞ。
เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสายโจมตีปกติที่ทำออกมาได้ดูดีนะครับแต่ก็ขาดนิดหนึ่งนะครับตามที่บอกขาดเรื่อง อ่าถ้าเกิดท่าสองเป็นท่า buff ด้วยจะดีมากนะครับถ้าเกิดมี ability ยกเลิกการ์ดด้วยก็จะ ดีดีกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับก็อดไปเนาะแต่เขาเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยนะครับแล้วเป็นตัวละครตีปกติก็เลยทำให้เขาดูดีขึ้นอีกเพราะว่าเขาจะมีประโยชน์ในดันกิวนะครับเขาจะมีประโยชน์มากเลยในดันกิวแล้วก็ลิงก์ของเขาเนี่ย คือลดความเสียหาย
運命とはまるでチョコラテに混ぜられたリーカルのように人生を味わい深く変えるものだ。
ลิงก์ของเขาเนี่ยคือลดความเสียหายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่ามันเยอะนะครับแล้วก็ใครที่ขาดพวกลิงก์ลดความเสียหายเนี่ย ก็ใส่เจ้าดอลนี่เนี่ยไปลิงก์ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฮัตวานนะครับอะไรพวกนี้ที่เป็นสีแดงก็เอาเขาไปใส่ลิงก์ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าดอลนี่นะครับก็ความเก่งเก่งนะครับไม่แย่ไม่แย่นะครับอ่าตัวนี้คือเก่งนะครับแค่ขาดขาดไปหน่อยนะครับอ่ามันก็เป็นเรื่องปกติของตัวละครยุคใหม่แหละตามที่ผมบอกนะครับตัวละครยุคใหม่น้อยครั้งที่จะออกมาออดนะครับพอเรื่องค่าพื้นฐานของ status หรือว่า ability เนี่ยมันอัปเกรดขึ้นจากพวกยุคก่อนๆเยอะเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมนะครับไม่ว่าจะสนับสนุนน้อยสนับสนุนเยอะก็ถือว่าเป็นการส่งกำลังใจมาสนับสนุนผมนะผมต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วใครที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างเพื่อสนับสนุนผมได้เลยนะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ